ขณะนี้เป็นภาพของเซลล์ทีพิฆาตหลายเซลล์ร่วมกันช่วยกันจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นสีแดงเมื่อมีการปล่อยสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์มะเร็งแล้วจะปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นมาทุกครั้ง ในที่สุด เซลล์มะเร็งก็จะกระจายแตกออกไป ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงานเซลล์ทีพิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็งเมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิรินเพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุดคณะนักวิจัย ได้พัฒนาสารสกัดแอปโกแคป ที่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด หลายเท่า